ไอ้ไอ้พวกจอมจอมจอมแพ้แดง
เสียงปืนแน่ๆเลยอะ
ใครมันบังอาจมายิงปืนในบ้านพ่อเลี้ยงเนี่ย
มึงเนี่ยเลือกวันมาถูกจริงๆเลยนะเว้ย วันนี้กูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ถือซะว่ากูจะทำบุญปล่อยเสือเข้าป่าสักวันก่อนแล้วกัน
แพรแดงมันมีของดี กระสุนเราทำอะไรมันไม่ได้
ทำไม ทำไมกระสุนถึงทำอะไรเราไม่ได้
ไอ้ยอด เอ็งบอกมันไปสิว่าเอ็งจะแต่งงานกับลูกสาวข้า ขอร้องให้มันไปจากที่นี่
ใช่ กูจะแต่งงานกับคุณกิ่งแก้ว แต่มึงไม่ต้องไปไหนหรอก เพราะกูจะฆ่ามึงวันนี้
แพ้เลย
ยอด ยอด ยอดอย่าไป ยอด ยอด
แก้วลูกกิ่งแก้ว
จะหนีสิวะ ไอ้แพรแดง วันนี้คือวันตายของมึง คุณไพลิน
ใช่ ฉันเอง
นี่คุณ
ฉันตั้งใจจะมาช่วยนาย เพราะคิดว่านายจะต้องถูกพวกพ่อเลี้ยงบัญชามันฆ่า แต่นี่ นอกจากจะไม่ถูกฆ่า นายยังกลายเป็นว่าที่ลูกเขยของพ่อเลี้ยงบัญชาอีกด้วย
เดี๋ยวครับ คุณไพลิน ผมขอบคุณมากนะครับ
ไม่กี่คน
ที่คุณมาช่วยผมที่บ้านพ่อเลี้ยงบัญชา
ที่จะเคียงข้าง
ฉันยอมรับคำขอบคุณ ของนายยอดสะอาดยิ่งที่ฉันรู้จัก
คน ที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ
แต่ไม่ยอมรับคำขอบคุณ
ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่า
ของนายยอด
เรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป
ว่าที่ลูกเขยของพ่อเลี้ยงบัญชา
กับฉัน ไม่กี่คน ที่จะรักฉันจริง ทำให้ยิ้ม
นับจากวันนี้
ในชั่วโมงที่เหงา
ยอดที่ฉันรู้จักได้ตายไปแล้ว
ใน
ส่วนนาย
ที่ล่วงเลยมา
คือยอดที่ยอมขายจิตวิญญาณให้กับคนชั่ว
ฉันไว้ใจ
เพื่อแลกกับเงินทองและความสุขสบายคนแบบนี้ฉันไม่รู้จัก
ชีวิตและหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้าน ได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรัก ดีๆ
พ่อเลี้ยงครับ ไอ้จอมโจรแพรแดงเนี่ยมันหายไปตั้งนานสองนานแล้วนี่ครับ แล้วนี่ทำไมอยู่ๆมันถึงโผล่มาที่นี่ได้อีกล่ะครับ
งั้นวิไลขอตัวกลับก่อนเลยนะคะพ่อเลี้ยง
ผมก็ด้วยเหมือนกันครับพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงผมผมขอตัวกลับก่อนนะครับจะไปสะสางงานต่อ
อ่ะอ่ะ งั้นก็กลับก่อนเลยก็แล้วกันต้องขอโทษด้วยแล้วกันวันนี้
พ่อเลี้ยง
จงเจิด ส่งแขกให้ฉันที
ลาแล้วครับพ่อเลี้ยง
ทำไมป่านนี้ยอดยังไม่กลับมาสักที คุณพ่อคะ ลูกเป็นห่วงยอด ลูกขอไปตามหายอดนะคะ
ไม่ได้หรอกลูกลูกจะไปตามหายอดที่ไหนแล้วนี่มันก็ดึกมากแล้วด้วย
คุณพ่อ ลูกกับยอดจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ดูแล้วค่ะ ยังไงลูกก็จะออกไปตามหายอด
ฉันไม่คิดเลยจริงๆ ไม่คิดเลยว่านายจะเปลี่ยนไปได้ชั่วพริบตา ไม่คิดเลย ฉันจะไม่เก็บรักษาของของนายเอาไว้อีก ในเมื่อนายไม่ใช่ในยอดที่ฉันเคยรู้จักต่อไปแล้ว ในเมื่อฉันตั้งใจว่าจะคืนนาย ฉันก็จะทำตามนั้น นี่จะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ฉันจะทำเพื่อนาย นี่ยอด